บ้านไหนจิ้งจกตุ๊กแกเยอะนะคะ ชอบขี้เรี่ยราดนะคะ ทุกคนทำให้บ้านเรารกสกปรกนะสเปรย์ไล่จิ้งจกไล่ตุ๊กแกไล่สัตว์เลื้อยคลานหรือสัตว์ที่มีลิ้นสองแฉกนะคะตัวนี้นะคะ1ขวดเนี่ย250 ml นะคะทุกคนฉีดครั้งแรกนะคะ ทุกคน 3-4 วันนะคะ ติดกันเลยนะคะ ฉีดตามขอบประตูขอบหน้าต่างหรือฉีดตรงตัวน้องลงไปก็ได้นะคะ ฉีดปุ๊บตกปั๊บนะคะทุกคนเพราะว่าน้องอะแสบลิ้นนะคะทุกคนแสบลิ้นแล้วกลิ่นเป็นกลิ่นที่เขาไม่ชอบนะคะ ได้ผลจริงๆนะทุกคนลองไปใช้ดูนะคะตัวนี้นะ Sargent ค่ะเขามี 3 กลิ่นให้เลือกนะคะ ใครชอบกลิ่นไหน ส่วนกลิ่นตัวนี้นะคะ จะเป็นกลิ่น peppermint oil เราแค่ไล่น้องออกจากบ้านนะคะทุกคนไม่ได้ฆ่าน้องนะไล่น้องออกจากบ้านไม่ให้น้องมาขี้เรี่ยราดตามบ้านนะคะ ทุกคนอย่างที่บอกคือฉีดต่อเนื่อง 3-4 วันติดกันหลังจากนั้นสัปดาห์ละครั้งก็พอค่ะ รับรองนะคะ น้องหนีออกจากบ้านแม่บ้านพ่อบ้านนะคะ เจ้าของโรงงานเจ้าของร้านค้านะคะ ที่จิ้งจกชอบมาขี้ตกเรี่ยราดตามพื้นเนี่ยนะคะ แนะนำเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ Sargent นะคะทุกคนสเปรย์ไล่จิ้งจกไล่ตุ๊กแกค่ะ1ขวดนะคะ ราคาแค่100กว่าบาทเองนะคะทุกคน250 ml ค่ะนะคะใครนะคะที่มีปัญหานะคะกดจิ้มในตะกร้าได้เลยนะคะ ตอนนี้จัดโปรอยู่นะคะรีบกดก่อนโปรหมดนะคะทุกคนปกติราคาขวดละ300กว่าบาทเลยนะคะทุกคนตอนนี้เหลือแค่100กว่าบาทค่ะรีบจิ้มนะก่อนโปรหมดค่ะ